สวัสดีค่ะ อยู่กับร้าน Perfect Car Audio นะคะ และในวันนี้นะคะเป็นคิวของ NISSAN ALMERA นะคะ ปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะโฉมใหม่นี้เลยนะคะ และลูกค้านะคะก็สนใจนะคะ ติดตั้งเป็นจอ Mstar คิว เก้า นะคะ Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นฟังก์ชันด้านในแล้วก็ติดตั้งของจอนะคะ ว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่บนรถ Almera นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยมีทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ ที่มาจากศูนย์นะคะ มี control พวงมาลัยนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าการใช้งานนะคะ ติดจอรุ่นนี้การใช้งานทุกๆอย่างของตัวรถนะคะ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วตัวนี้อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นจอ Mstar คิว เก้า นะคะ Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถที่จะใส่ซิมได้เลยนะคะ ลูกค้าก็ใช้งานนะคะ ได้เลยนะ ไม่ต้องแชร์เน็ตนะคะ ก็สามารถซื้อซิมมาใส่นะคะ การใช้งานก็จะใช้งานเหมือนมือถือของเราเลยนะคะ และตัวจอรุ่นนี้นะคะมีขนาด สิบ นิ้วนะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าพอดีกับตัวช่องคอนโซลเลยนะคะสำหรับรถ Almera ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะบอกเลยว่าสวยและลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของการใช้งานของตัวจอ Mstar คิว เก้า นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็น Ram หก นะคะ ลูกค้าแค่จิ้มแค่นั้นสัมผัสนะคะ เบาๆแต่ก็มาแล้วเห็นไหมคะ ทุกอย่างคือทัชสกรีนเนี่ยคือลื่นไหลมากลูกค้าแค่สัมผัสแค่นั้นเองนะคะ จิ้มเราคือมาจิ้มเรามานะคะ ฟึบมาละ ฟึบมาละเห็นไหมคะลูกค้าคือแบบ มันเร็วแล้วไวมากๆจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างคือแบบเร็วมากๆนะคะ ตัวนี้ Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดสำหรับการใช้งานนะคะ คือตัวนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าตัวจอเนี่ยนอกจากจะคมชัดและในส่วนของภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิดีโอกันบ้างดีกว่านะคะว่า มันจะชัดแค่ไหน นะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะว่าสีของภาพเนี่ยจะเด่นและคมและชัดมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นจอนะคะ คิว แอล อี ดี นะคะ เห็นไหมคะทุกอย่างนะคะจะ ตามเม็ดภาพสีภาพเนี่ยคือชัดแจ๋วมากๆนะคะ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะว่ารถคันนี้นะคะ ทุกอย่างมาจากศูนย์นะคะ การใช้งานของตัว control พวงมาลัยนะคะ เห็นไหมคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า ปรับเสียงเพิ่มนะคะ ปรับเสียงลดนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่างที่บอกไปรถคันนี้นะคะ ก็เป็นกล้องรอบคันที่มาจากศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าเกียร์ถอยกันค่ะ หน้าจอก็จะวาร์ปกลับเข้ามาแบบนี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ แล้วหน้าจอก็กลับมาเล่นได้ตามปกติเลยนะคะ ซึ่งมันแบบสุดสุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะปรับแต่งเสียงได้นะคะ ระบบ ดี เอส พี นะคะ นี่นะคะ ระบบเสียงนะคะ ปรับเสียงได้รอบทิศทางเลยนะคะ นะคะปรับด้านหน้าด้านหลังลูกค้าสามารถที่จะกดจิ้มแล้วก็ปรับได้เลยนะคะ การปรับแต่งเสียงก็ดีที่สุดนะคะ อย่างที่บอกไปว่าจอรุ่นนี้นะคะ นอกจากภาพคมชัดแล้วนะคะ แสงสีเสียงอะไรทุกอย่างในของจอเนี่ย ตอนนี้ถือว่าดีสุดในตอนนี้เลยนะคะ เป็นจอ Mstar คิว เก้า นะคะอ่าแล้วตัวนี้นะคะยังมีระบบนะคะในการติดตามรถหายด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ CarMat นั่นเอง นะคะ จะแสดงที่ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ เกิดถ้ารถหายขึ้นมานะคะ ก็สามารถใช้งานของแอปนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับจอรุ่นนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการใช้งานของตัวจอ Ram หก นะคะ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี้นะคะ มันสุดยอดเลยใช่ไหมคะ และลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่สนใจนะคะในการติดตั้งจอนะคะของ Mstar นะคะก็สามารถนะคะที่จะสอบถามเข้ามา inbox ที่หน้าเพจของเรานะคะศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ by Perfect Car นะคะจะมีน้องๆแอดมินนะคะคอยให้ข้อมูลอยู่นะคะ หรือว่านะคะจะเดินทางนะคะมาด้วยตัวเองเพื่อจะมาดูจอนะคะ ร้านอยู่ที่ในซอยวัดราชประดุกนะคะ อยู่ริมถนนเลยติดกับบิ๊กซีมินินะคะ จากหน้าปากทางประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถที่จะมาเลือกจอนะคะ แล้วก็ดูจอรุ่นอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ร้านนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม ห้า สอง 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 สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกๆวิธีทางนะคะ ก็คือเราให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษาก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจยังไงก็ฝากร้าน Perfect Car Audio ไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าอีกนะคะ ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนแล้วก็ติดตั้งตัวจอ Mstar รุ่นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะเจ๋งแค่ไหนนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ